สวัสดีครับพี่น้องพวกกระช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official พี่น้องฮอดแล้ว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 ฮอดซะแล้วพี่น้อง นี่พี่น้อง บ้านเชียงหน้าเทศบาล บ้านเชียงหรือว่าพิพิพิธภัณฑ์มรดกโลก บ้านเชียงเขาเลยพี่น้องหนองหานอุดรธานีนี่นี่นี่หลายๆคนหรือว่าบ่าวตุ้ยผู้เดียวอาจสิคิดคือกันกับผมเนาะว่ามีแต่หลงว่าอำเภอบ้านเชียงพี่น้อง ที่แท้มันอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีพี่น้องบ่าวตุ้ยมารอบนี้น่าจะเป็นรอบที่สามพี่น้อง มากับวงใหญ่สองรอบ มากับวงสาวน้อยลำเพลิน show ครั้งแรก ที่มาส้นหนองหานพี่น้องบางนี่นะ เพราะว่า รอบที่สองสองรอบมาก่อนน่ะคือมากับวงใหญ่เพิ่นพี่น้องเนาะนี่ก็เคยมาแล้วคุ้นหน้าคุ้นตาดีคุ้นเคยดีพี่น้อง สถานที่แบบนี้ รู้สึกว่ามารอบนี้จะแน่นกว่าเดิม <laughs> สถานที่ก็กว้างพี่น้องไงคือเก่าเป็นดินนี่พี่น้องไงนี่นะกว้าง เต็มมะยะมาจำไหนกะนี่พี่น้องสถานที่กว้างขวางรถมากับมาฮอดแล้วระยะทางประมาณสองร้อยกว่าสองร้อยสี่สองร้อยห้าโลพี่น้องเมื่อคืนนี่เล่นอยู่อ่าชุมแพโนนอุดมเนาะพี่น้องเนาะวันนี้เขาก็เดินทางมาเพราะว่าเมือนเขาเล่นพี่น้อง มาพักแรมอยู่หน้างานนี่แหละนี่แหละสถานที่คุณเคยดี นี่ครับตั้งคือเก่าเหมือนเดิม นี่ครับพี่น้องสถานที่จำได้ครับจำได้ดีนี่ครับวันนี้ครับ อาจสิมาเย็นนี่อาจสิมาตั้งเลยครับ เดี๋ยวเบิ่งก่อนเบิ่งกันทีมงานพอฮัดก่อนเนาะผมก็อยากให้ตั้งเลยเลยพี่น้องมันฮ้อนเบิ่งกันดอกแล้วก็แล้วเนาะเมื่อก็สิได้ขึ้นฉากขึ้นจอแค่นั้นเองให้เพิ่นตั้งเวทีก่อนแค่นั้นเองนี่พี่น้องสถานที่กว้างขวางคืนนี้มาหลับมานอนกันที่นี่แหละว่าที่ตามจะเป็นยังไงนี่พี่น้องงานมือแรกมือพี่น้องเริ่มมือเขามาประเดิม ดีใจหลายพี่น้องเดี๋ยวมารอบที่สามแล้ว สถานที่กับริมบึงพี่น้องนี่เรียกว่าหนาเทศบาลบ้านเชียงเนาะงานมรดกโลกมรดกโลกเนาะสองพันยี่สิบหกมรดกโลกพี่น้องนี่ครับกว้างขวางพี่น้องสถานที่บ่ต้องห่วงเลยมือแรกใครแน่แหกหมานต้นตาลนี่ยังอยู่อยู่บ่าวตุ้ยจำได้ดีนี่ครับสถานที่โอ้ยแดดพี่น้อง มื้อนี้ทีมงานเขาก็สิมาพักแรมอยู่นี่พี่น้องเลยผู้ใดมีพี่น้องก็มาได้อพี่น้องเด้อมาหาได้อเด้อผู้ใดมีพี่น้องหลายก็มาหาแหน่หรือว่าพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดแต่เบิ่งคลิปบ่าวตุ้ยหรือเบิ่งคลิปผู้ใดแล้วก็สะดวกก็มาหาแหน่เนาะ
เดินนี่หมอลำ
แม่นครับ นี่ครับ นี่ครับ มาหามาทักทายแหน่มาหาให้แรงใจกันแหน่นี่ครับเย็นๆพี่น้องนี่ครับพี่น้องงานถ้าเขาถ้าเขาสะดวกตั้งครับพรุ่งนี้แหละครับงานนี่ครับพี่น้องเอาเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับนี่ครับพี่น้องทางนี้ก็เป็นงานเพิ่นคนน่ะบ่ต้องห่วงพี่น้องแสนแปดเท่านั้นแหละสาวน้อยแล้วเพิ่นโชว์เราสมมามาเปิดตัวพี่น้องมาเปิดขายของกันนี่เลยเอาใส่เต็มที่เลยเฮามันนี่ก็จะถึงหมื่นก็จะถึงใจอาจารย์เปิดพี่น้องเพราะว่านี่ครับพี่น้องอาจารย์เปิดถึงใจแล้วอยู่ดอกสถานที่มันอัดได้เต็มที่เลยนี่บ่ต้องห่วงครับพี่น้องคนน่ะแสนแปดอยู่แล้วครับจังใดก็จะลืมนี่ <coughs> แม่นวางเสือกฟางนี่บ่นี่เส้นเตอร์กลางวางเสือกฟางนี่บ่นี่แม่นบ่เพิ่นเพิ่นเอาเสือกฟางไปหยังอะนะนี่ครับพี่น้องโอ้บ่แม่นนี่พี่น้องมีห้องน้ำทั้งหลังพี่ละพี่น้องเวทีเฮาน่าสิตั้งอยู่พี่ละพี่ละ นี่ครับพี่น้อง เอา จังใดก็จะเรียกมาให้ร่างใจนะพี่น้องเด้อ หน้าเทศบาล บ้านเชียง ตำบลบ้านเชียง อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานีพี่น้อง พบกับสาวน้อยลำเพลินโชว์เราแน่นอน อ่ะ นี่ เออฝนวนมาแล้วฝนวนถึกอยู่นั่น เออวนตกมาเลยถูกต้องถูกต้อง นี่พี่น้องเอาคลิปนี้ฝากไว้สักนิดคลิปหน้าพอไหมพี่น้อง เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official พี่น้องเนาะ คืนพรุ่งนี้เจอกันแน่นอนกับสาวน้อยลำเพลินโชว์เต็มอัตรา เต็มวง เพราะว่าสถานที่กว้างขวางพี่น้อง แน่นอนพี่น้องเนาะมาให้กำลังใจหลายๆด้วยพี่น้องเด้อ เอาคลิปนี้ฝากไว้สักนิดคลิปหน้าจะพอไหมเพื่อนครับบ๊ายบายสวัสดีครับ